ผมชื่อนายละอองพยอมหอมอยู่หมู่บ้านยางนอนตำบลยางนอนอำเภอเดิมบางหนองบัวจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีหนวดปลาดุกต้นกกปกติไม่ได้เก็บครับเราก็กลัวว่ามันจะเหลืองหรือเป็นต้นหอมรอดหอมอะไรอย่างเงี้ย ตายนะตายดีด้วยเพราะว่าตอนนี้มันเกลี้ยงแล้วมันหายไปเลยอะหนวดปลาดุกต้นกกนะข้าวมันไม่เหลืองไม่อานได้ผลดีครับสามวันนี้เห็นผลเลยครับพอสามวันเนี่ยมันจะเริ่มใบไหม้ใบเหี่ยวพอห้าวันเนี่ยมันจะย่อยสลายเลย ถ้าลงใช้ฉีดเป็นเป้ก็คือสองร้อยซีซีแต่ถ้าเราฉีดเป็นถังก็คือหนึ่งขวดต่อหนึ่งถังครับได้ห้าไร่ครับตัวยาอันนี้เขาดีแน่ดีจริงผมใช้แล้วครับเพราะเกลี้ยงตายดีต้นกกแห้วหมูหายหมดฉีดบาตการแล้วข้าวปลอดภัยผมใช้แล้วดีมากครับ
B A S F. We create chemistry.